เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งในไลน์เกมเศรษฐีนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการ์ดตัวละครปังปอนนะครับ ซึ่งผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับการ์ดปังปอนนะครับ ก็อีเวนต์เนี้ยถือว่าเป็นอีเวนต์ที่ หมดทองไปหลายบาทพอสมควรนะครับ อย่างเพื่อนๆที่สังเกตในหน้าจอนะครับ ตอนนี้ทองผมเหลือแสนกว่าแล้วนะครับ จาก2ล้านนะครับ จากประมาณ2ล้าน1นะครับ ที่ผมมีทองผมอัพการ์ดก็คือจนทองเหลืออยู่แสนกว่าเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าใช้ทองค่อนข้างเยอะนะอีเวนต์นี้นะครับ ถ้าใครที่มีทองเป็น 10-20 กว่าล้านเนี่ยโอ้โหสบายอะนะครับ สบายเลยอะอีเวนต์นี้นะครับ แต่ถ้าคนที่มีทองน้อยๆเนี่ยอีเวนต์ก็อาจจะทำยากนิดนึงนะ ถ้าเกิดคนที่มีทองน้อยเนี่ยนะครับ ส่วนเพชรของผมเหลืออยู่ 742 นะครับ จาก 1,100 เพชร ก็คือหมดไป 400 กว่าเพชรครับ ก็สรุปคืออีเวนต์เนี้ยก็คือผมจะ ขออภัยด้วยครับ พอดีมี น้องก็ทักมานะครับ ก็ นะครับ ก็สรุปตรงนี้อีกทีหนึ่งก็คือผมได้การ์ดปังปอนมาแล้วนะครับ อัพตันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ค่า status ของมันนะครับ เอาไปเข้าจี้ข้างล่างสักงั้น ซึ่งเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาผมได้รีวิวการ์ดตัวละครไปแล้วไง แล้วพอดีมีน้องคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่าพี่ ไอ้การ์ด ปังปอนอ่ะมันมีเสียงนะครับ ผมก็เพิ่งรู้ไงนะครับ ก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ผมเพิ่งมาพูดในวันอาทิตย์วันนี้นะ พอดีช่วงนี้ผมติดเกมอื่นอยู่ไง ก็เลยไม่ค่อย มีเวลารีวิวนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันนะครับสำหรับ คนที่ไม่รู้นะครับ แต่ผมว่าส่วนใหญ่คนเขารู้กันแล้วอะนะครับ ว่าการ์ดปังปอนมีเสียงนะครับ
เริ่มกันเลย ฮะ เห็นกระต่ายหรือเปล่า
นี่
นั่นไง
เห็นไหมครับ การ์ดปังปอนมันจะมีเสียงไงซึ่งมันมีหลายประโยคอยู่นะครับ เท่าที่ผมทราบมานะมีหลายประโยคพอสมควรนะครับ สำหรับ อัญมณีเนี่ยที่ผมใส่เป็นคุ้มเต๋าบวก6นะครับ แล้วก็สี่เหลี่ยมเป็นโบนัส RP เพราะเนื่องจากอัญมณีผมไม่ค่อยมีไงนะครับ ก็พอผมใส่อัญมณีบวก6ไปคุ้มเต๋าตั้ง90เลยครับโอ้โหถือว่าเยอะนะครับ ก็สำหรับจี้ติดตัวนะครับ ก็จะเป็น กล่องบิน 26% เป็นกระเป๋าเป้นะครับของ ปังปอนนะครับ ถามว่า 26% ติดบ่อยไหมนะครับ ซึ่งผมไปลองเล่นสดๆร้อนๆมาเมื่อกี้นะครับ ก็คือติดประมาณตา2ตาก็ถือว่ายังติดบ่อยอยู่นะสำหรับ 26% ไม่เหมือนกล่องบิน 21% ที่ผมใช้อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เนี่ยถ้าเป็นจี้แยกออกมาเนี่ย 21% แทบไม่ติดเลยครับผมเอาไปเล่นนะโอ้โห ผมตกเมืองฝ่ายตรงข้าม เป็น 5-6 รอบแล้วยังไม่ติดเลยครับ 21% ถือว่า 21% เนี่ยติดยากพอสมควรนะครับซึ่งผมก็คอยรอเล็งอนาคตไว้ว่าว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะมีจี้แยกแบบเพิ่มเปอร์เซ็นต์ ไหมเพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันกล่องบินตอนนี้สูงสุดอยู่แค่ 21% นะเท่าที่ผมเห็นถ้าถามว่ามากกว่า 21% มีไหมมีนะครับแต่จะไม่มีจี้แยกนะครับส่วนใหญ่ถ้ามากกว่า 21% เนี่ยส่วนใหญ่จะไปมีพวก อยู่ในการ์ดตัวละครนะครับอย่างเอเรียวเนี่ยโอกาสบิน 26% อย่างปังปอนก็โอกาสบิน 26% ส่วนใหญ่เนี่ยมากกว่า 21% ส่วนใหญ่จะมีอยู่ในแค่การ์ดตัวละครเท่านั้นแต่ถ้าเป็นจี้แยกออกมาเนี่ย จะยังไม่มีนะเท่าที่ผมทราบมาตอนนี้สูงสุด จะเป็น 21% ผมไปดูของเซิร์ฟเกาหลีมาเซิร์ฟเกาหลีรู้สึกน่าจะมีแล้วนะมากกว่า 21% เนี่ยนะครับแต่ของไทยยังไม่เข้ามาไงของไทยตอนนี้ยังสูงสุดแค่ 21% นะครับ ซึ่งการ์ดปังปอนเนี่ยก็ถือว่าก็ดีอยู่พอสมควรนะจีติดตัวเนี่ยนะครับส่วน skill เนี่ย skill ผมว่ามันก็ดีนะก็คือฟรีค่าซื้อต่อแล้วแถมค่าผ่านทางคูณ2เนี่ยซึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็เยอะอยู่นะประมาณ 45-50% นะครับ ซึ่งมันก็ไปทับออฟเสริมระฆังนำโชคของผมไงเนี่ยระฆังนำโชคของผม ออฟเสริมเป็น ฟรีค่าซื้อต่อ 40% โอกาส 40% ซึ่ง มันก็ไปทับกับจี้นี่ไงผมก็เลยแบบมันก็เสียดายออฟเสริมเหมือนกันถามว่าเอาพี่ทำไมพี่ไม่ถอดระฆังนำโชคไปเลยล่ะ ถ้าผมถอดเนี่ย มันก็ไม่ได้ไงเพราะว่าระฆังนำโชคเนี่ยมันสำคัญต่อกับผมมากเพราะว่าทุกครั้งที่ผ่านจุดสตาร์ทมันจะได้เงินเดือนเพิ่มไงซึ่งมันเพิ่มให้เยอะอยู่นะผมก็เลยถ้าถอดไปมันก็ ไม่เพิ่มเงินเดือนให้ผมไงซึ่ง ก็ทำให้ผมเสียเปรียบนะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะครับ อ่ะก่อนที่ผมจะจบคลิปนี้ผมก็จะเล่าให้ฟังนะครับว่าผมได้ปังปอนมายังไงนะครับซึ่ง เนี่ยครับที่เพื่อนๆเห็นนะก็คือเพื่อนๆต้องหาบกวิกติสเนี่ย ซึ่งการ์ดบกวิกกิกเนี่ยคาร์ด S เนี่ยซึ่ง GM จะแจกมาให้2ใบครับใบหนึ่งเนี่ยให้เพื่อนๆเอาไปอัพเป็น S บวกนะครับอีกใบหนึ่งก็เก็บไว้เอาไว้เป็นวัตถุดิบนะครับ GM แจกไงนะครับส่วนเงาของปังปอน A บวกกับ A เนี่ยเพื่อนๆต้องไปหาเอาเองนะครับก็คือต้องไปหาในแพ็กการ์ด อัลบั้มของปังปอนซึ่ง ถ้าเปิดแพ็กการ์ดใบหนึ่งเนี่ยราคา60เพชรนะครับแต่ถ้าเปิดแบบ5ใบ200เพชรซึ่งมันแพงอยู่นะผมเปิดแพ็กการ์ดไป2รอบนะครับก็หมดไปประมาณ300กว่าเพชรเพราะว่า ถ้าเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เอา เข้าผิด เนี่ยครับแพ็กการ์ดพิเศษปังปอนนะครับ ก็ผมเปิด อย่างถ้าเป็นราคาปกติมัน200เพชรถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราเปิดครั้งที่2เนี่ย มันลด20เพชรก็เหลือ180เพชรนะครับ ซึ่งผมหมดไปประมาณ เกือบ400เพชรอะนะครับ ก็ได้เงา A บวกมาเลย เพราะว่าผมยังขาดแค่เงา A บวกไงนะครับ ก็ผ่านฉลุยเลยไง ถามว่าเงาปังปอนคลาส S หาจากไหน เงาปังปอน S เนี่ยวิธีหาคือเพื่อนๆต้องอัพ ปังปอนคลาส S ให้ตันจนถึง เวล 25 ก็คือตันของการ์ด S นะครับ พออัพตันปุ๊บเราก็จะได้เงาปังปอน S มานะครับ แค่นี้ง่ายๆนะครับ ก็ถือว่าอีเวนต์เนี้ยถามว่ายากไหม มันก็ 50-50 นะ เพราะว่าในส่วนตัวผมว่ามันก็ง่ายอยู่นะอีเวนต์นี้นะครับ หาการ์ดปังปอนนะครับ แต่จะยากก็ต่อเมื่อเพื่อนๆเนี่ยหาเงาปังปอนไม่เจอนะครับ รู้สึกว่าการ์ดที่หายากเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นการ์ดนี้นะ ไอกระเป๋าของปังปอน A เนี่ยผมได้ยินมาว่าการ์ดนี้หายากนะครับ ไอกระเป๋าปังปอน A เนี่ย แต่ของผมเนี่ย ผมได้มาเฉยเลยไง ก็คือผม ถือว่าผมดวงดีมากเลย <laughs> นะครับ อ่ะก็ไม่มีอะไรพูดแล้วเนาะนะครับ ก็เป็นการ์ดที่ ผมอาจจะเอาไว้ใช้เล่นนะ เพราะว่า มันกล่องบินมันตั้ง 26% อ่ะ ซึ่งเปอร์เซ็นต์มันสูงไงนะครับ แล้ว G แยกอ่ะ G แยกออกมามันสูงสุดแค่ 21ไง ซึ่งมันน้อยนะครับ อ่ะก็ขอจบคลิปรีวิว ว่าขอไม่ใช่รีวิวสิ ขอพูดไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้การ์ดปังปอนก็ ขอให้เพื่อนๆโชคดีหากันให้ได้ทุกคนแล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยววันอังคารอีเวนต์ก็จะหมดแล้ว รู้สึกว่า เดี๋ยวมันจะมีตัวละครจาก ขายหัวเราะมาเพิ่มอีกนะ ก็คือหนูหินกับอีกตัวหนึ่งอะใครอะผมลืมไปแล้วนะครับ ก็คือต้องไปหานะครับ ก็คือถ้าเกิดหาครบ4ตัวเนี่ยจะได้6ล้านทองนะครับ จะได้6ล้านทองนะครับ อ่ะก็ยังไงก็ขอจบ คลิปไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ